น่าจะไปที่มา ตลอด
ครั้งหน้าสงสัยเราไม่ได้มาแล้ว พวกตัดออกแล้ว
ทีมเราตลอดเลย
เข้าปุ๊บกูจะเข้าอย่างเดียวเลย นี่ไงโยกแล้ว
นี่แหละโอ้โห
อืม
มาสวย
อืม
นี่ไปละหมาด มันบอกมันละหมาดที่รถ
อ๋อแล้วมาที่รถเหรอ
ครับ
ไปตรงนู้นเลยโล่งดีเรียบร้อยแล้ว
เออ
เหมือนเขาขึ้นอัฒจันทร์เลยแล้วมาบนนั้นด้วยเลย
อืม
ตอนนี้เวลาจะหมดแล้วสำหรับ นี่เขาจับ11 นาทีครับ ที่เขาเตะไปแล้วไม่ยิงไปแล้ว มาชมฟอร์มต่อ ดูซิจะได้โชว์ลวดลายไหม โป๊ะ เปิ้ลคืนไปก่อน
มันวอร์มตลอดมันเล่นแบบไม่เครียดหรอกถ้าเล่นเครียดทำไม เล่นไม่เครียด
4 วิครับลูกตายแล้ว มาแล้ว เอ้ย เอาแล้วครับ โอกาสสุดท้ายแล้วครับ ลูกตายลูกตาย มาแล้ว โอ้โดนล้วง โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหจ่ายให้เม็ด
มา
โอ้ยอย่างนี้รับตังค์
จังมา
เม็ดแบบ เม็ดงงครับ อะไรวะจ่ายให้ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปคู่เม็ดหน่อย
นาทีอ่ะ มาเกียรตินะ
เฮ้ยถ่ายคู่เม็ดให้หน่อยดิ อยากถ่ายคู่กับเม็ดอะ
ทีนี้
วุฒขอถ่ายคู่เม็ดหน่อยเม็ดขอถ่ายคู่หน่อยได้ไหมครับ
ถ่ายให้
เชิญครับเชิญ มันเป็นวิดีโอมาดิ
วิดีโอ
วิดีโอ
วิดีโอก็เดี๋ยวไปเป็นแคปได้เลยครับ
ทีละคน
เฮ้ยเร็วดิเขาจะเล่นแล้ว
มาเตะได้สัตว์
เร็วเร็ว
เอาก่อนเอา
หนึ่งสอง สามโอเค
ครับ
ไว้บ้างเดี๋ยวเราเล่นเสร็จก่อนดิ
อันนี้คือ คติช้าเลย
โอ้วิ่งจะวิ่งไปไหนวะ ใจร้อนอ่ะ
7 นาทีไหวสองรอบ
มาด้วยกัน
นี่เดี๋ยวเขาจะไปสเปนแล้ววันที่29เห็นไหมมีแต่คนอยากจะลงไปปะทะเม็ดแย่งลง
ไม่น่าใส่เสื้ออะไรเหี้ยดูเด็กนะถอด
<laughs>